สวัสดีครับผมโจ้สนามบินอ่าเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสนามบินหาดใหญ่นะครับอ่า วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคของการเข้าแย่งปืนต่อจากคราวที่แล้วนะครับช้าๆเพราะทีที่แล้วมันเร็วนิดนึงวันนี้อาจจะ เพิ่มเทคนิคช้าๆนะครับจะได้เข้าใจง่ายนะครับ นะครับในการในการโดนจี้หรือโดนเล็งจากปืนเนี่ย โดยธรรมชาติคนที่เล็งมามันจะต้องเล็งที่หน้าผากของเรานะครับในการที่เราดังนั้นในการที่เราจะเข้าหา ที่สามารถที่จะแย่งอาวุธปืนได้มันก็ต้องอยู่ในรัศมีที่รัศมีที่เรา ก้าวถึงหรือเอื้อมถึงนะครับสามารถที่จะ ก้าวแล้วสามารถที่จะถึงถ้าเราก้าวไม่ถึงเนี่ยก้าวไม่ถึงอยู่อย่างเงี้ยอันตรายเข้าไม่ได้เราต้องดูระยะว่าเราสามารถที่จะก้าวแล้วเข้าถึงได้นะครับ ดังนั้น ในการโดนจี้นะครับเทคนิคง่ายๆนะครับแค่เราเบี่ยงตัวนะครับเบี่ยงตัว โดยไม่ใช้การปัดเนี่ยมันจะทำให้แนววิถีกระสุนสามารถที่จะ พ้นจากตัวเราได้นะครับแต่ถ้าเราเบี่ยงตัวพร้อมกับตบมาที่ปืนนะครับ มือเนี่ยสามารถที่จะกุมที่ นกนอกได้นะครับการที่นกไม่สามารถที่จะเหนี่ยวไกได้จังหวะที่สองนะครับใช้มือขวา ตบอัดมาที่ส่วนบนของลำกล้องนะครับจากนั้นก็หักเข้าหาคู่ต่อสู้นะครับหักเข้าหาคู่ต่อสู้ปืนลั่นมันก็จะลั่นเข้าหาคู่ต่อสู้นะครับในจังหวะนี้นะครับเราสามารถที่จะอัดทำร้ายคู่ต่อสู้ได้นะครับไม่ว่าลำคอหน้าในส่วนของ ที่เราสามารถที่จะต้องการทำร้ายได้ถ้าเราไม่ต้องการทำร้ายเราแค่แค่บิดนะครับบิดออกมานะครับสามารถที่จะแย่งปืนคู่ต่อสู้มาได้นะครับง่ายๆนะครับ ดังนั้นในเรื่องของการ ปฏิบัตินะครับถ้ามันต่อเนื่องครับตบแล้วก็บิดนะครับในส่วนนี้เราสามารถที่อัดเข้าไปหาคู่ต่อสู้หรือบิดตัวมานะครับบิดปืนมาจากนั้นก็แย่งปืนมาได้นะครับง่ายๆนะครับนะครับนี่เทคนิคง่ายๆสำหรับครั้งต่อไปก็จะได้แนะนำเรื่องอื่นต่อนะครับที่จะมีประโยชน์สำหรับคน ชมนะครับขอบคุณครับ